สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หาดสามพระยานะครับกุยบุรีนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศของหาดสามพระยากุยบุรีว่าเป็นยังไงนะครับนะฮะหาดเนี้ยก็คือเป็นหาดแบบเงียบๆนะใครชอบสไตล์แบบเงียบๆนอนตั้งแคมป์นอนแบบเงียบๆไม่วุ่นวายก็ที่นี่เลยนะครับนะก็วิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากครับแต่เดี๋ยวพาไปดูกันครับว่าหาดเนี้ยความสวยงามเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูทางด้านหลังผม ด้านหลังผมก็จะเป็นเขาสามระยอดสวยงามมากครับสวยทั้งด้านนี้และด้านนี้เลยนะครับอ่ะ เงียบสงบสดชื่น ไปเดี๋ยวตามผมมาเลยครับว่าหาดสามพระยาเป็นยังไงบ้างผมก็ไม่ได้มาหาดนี้ประมาณเกือบปีกว่าๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตามผมมาเลย เราก็เจอป้ายบอกด้วยนะฮะหาดสามพระยาร้านอาหารสวัสดิการนะครับ สถานที่กางเต็นท์นะครับ ตามผมมา เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ ดูกันยาวๆเลย ด้านนี้นะครับ วิวสวย ตลอดทางเลยนะครับนะฮะเส้นทางสายธรรมชาตินะครับโอ้โหสัมผัสกลิ่นไอธรรมชาติที่คือเส้นนี้เลยครับ กุยบุรีฝั่งตะวันออกนะครับ ก็ไม่แพ้ฝั่งตะวันตกนะครับ ทางทะเลนะครับ ยาวเลยครับพาดูยาวครับ ดูนกหน่อย นกบินสวยครับเนี่ย ก็จะมีนกเกาะอยู่ตามเสาไม้ด้วยนะเนี่ยบินเต็มเลย เป็นแหล่งธรรมชาตินะครับออกมาถ่ายรูปได้นะฮะเนี่ยแหล่งธรรมชาติเลยศึกษาเชิงอนุรักษ์นะฮะ เนี่ยนกบินเต็มเลย นกปากห่างนกอะไรแปลกๆนะฮะมาที่นี่เลยครับ ต่างชาติก็มาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปข้างในครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมเห็นทุกมุมเลยนะของที่นี่เลยนะ จะได้ดูกับเต็มๆกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปข้างหน้าครับ เดี๋ยวก็จะเจอป้อมนะฮะติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ทางด้านนี้เลย นะครับ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิด เข้าไปข้างในเขตอุทยานนะครับ โปรดชำระค่าธรรมเนียมที่นี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ
มาเที่ยวหรือว่ามา
มาเที่ยวเลยครับ
มีตั๋วมาอย่างครับ
ไม่มีครับเดี๋ยวเช็คที่นี่เลย
ต้องซื้อตั๋วเข้า
ได้ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงหาดสามพระยาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามา ลงทะเบียนกันตรงนี้ก่อนนะครับนะฮะ ค่าลงทะเบียนเท่าไหร่ครับ
ถ้าเข้าอุทยานก็คนละ40 บาทครับผม
40 บาทนะครับ
ครับ
ไปได้ทั่วเลยใช่ไหมครับ
ก็ ใช่แต่ว่าถ้าเราไปของอุทยานสามยอด
ได้หมดเลยไปเขาแดงก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ล่องเรือของเขาแดงก็ได้แต่ว่า ต้องเสียค่าเรือลำละ500 บาท
ได้ ผมจะไปมาเดี๋ยว
แต่ว่าตอนนี้ไปถ้ำไม่คงจะไม่ทัน
ใช่ผมจะบอกพอดีนะครับวันนี้คือผมตั้งใจมา หาดสามพระยาโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าที่เดียวเนี่ยคือใช้เวลาเป็นวันแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอลงทะเบียนก่อนนะ
เขาถ้ำเขาบ่าย 3 โมงแล้วก็จะไม่ให้ขึ้น
ใช่ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่หาดสามพระยาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมหิวน้ำมากเลย <laughs> ผมจะพาไปโซนร้านอาหารก่อนนะครับเพื่อไปหาน้ำดื่มก่อนนะพอดื่มน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินทัวร์ รอบๆของหาดสามพระยาเลยนะครับเอาให้ทุกซอกทุกมุมเลยครับของที่นี่นะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปโซนนี้ก่อนเลย เข้ามานะครับทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเจอโซน ร้านค้านะครับเนี่ยฮะ ก็จะมีอาหารขายนะครับก็เข้ามาทางด้านนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปโซนนี้ก่อนแล้วผมจะบรรยายตั้งแต่ เริ่มต้นเลยแต่เอาโซนร้านอาหาร อันดับหนึ่งก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู วันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็พอมีเหมือนกันนะครับสวัสดีครับ นี่เลยเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ หิวน้ำ <laughs> ทางด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็มีน้ำให้เลือกนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ <laughs> ดูอ่านเชื่อใหม่
เราจำได้นี่
<laughs> นะครับอ๋อนี่ก็มาสั่งอาหารทางด้านนี้เลยใช่ไหมครับ ก็จะมีเมนู ทางด้านนี้เลยนะครับเนี่ยมีทั้งน้ำเครื่องดื่มเครื่องชงนะครับ เมนูมากมายนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ก็มีเมนูหลากหลายนะครับเลือกได้เลยนะครับ อาหารอีสานก็มีนะครับ แต่ผมหิวน้ำทานน้ำก่อน ร้านอาหารเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด8 โมงเช้าปิด2 ทุ่ม
2 ทุ่มนะครับ
จ้ะ
อ๋อกินยาวๆก็ได้เลย
ยาวๆได้เลยแต่ไม่ห้ามทานเหล้าทานเบียร์นะคะปิ้งย่างไม่ได้ค่ะจุดไฟไม่ได้นอกจากมีแก๊สกระป๋อง ถ้าแก๊สกระป๋องแบบว่าต้มมาม่าต้มน้ำกาแฟอะไรพวกนี้
นี่หน่อยนะครับ
นี่หน่อยๆได้
ครับเพราะที่นี่ก็เชิงอนุรักษ์นะครับไม่ใช่ที่นี่แล้วทุกที่เลยในอุทยานเขาสามยอดนะครับ เที่ยวหาดสามพระยานะครับก็ มาพักผ่อนหรือมารับประทานอาหารก็ได้นะครับก็มีร้านอาหารด้วยนะอาหารแบบอาหารสดอาหารทะเลมีหมดทุกอย่างครับ แล้วก็ มาดูบรรยากาศด้วยสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะถ้าท่านผู้ชมเลือกที่รับประทานอาหารนึกไม่ออกอยากได้ที่เงียบๆนะฮะแล้วบรรยากาศดีมากๆก็หาดสามพระยาเลยนะครับนะฮะ กางเต็นท์ได้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่
ครับกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับแล้วเต็นท์นี่เสียค่าหลังยังไงครับ
หลังละ225 บาท
ถ้าเอามาเอง
เอามาเองก็คนละ30 บาทต่อคืนต่อคน
ครับนะฮะแล้วก็ นอกจากลาน กางเต็นท์แล้วก็มีห้องพักด้วยนะฮะ
ห้องพักต้องจองใน เว็บไซต์กรมอุทยาน
เขาต้องจองในเว็บไซต์ก่อนนะครับ ห้องพักนี่คืนเท่าไหร่ครับ
คืนละหลังละ4,000 บาท แต่ว่ามันจองได้เป็นห้องห้องห้องละ1,000 บาท
อ๋อถ้าเต็มหลังก็
4,000
4,000 แต่ถ้ามาแบบเจ้าห้องเดียวก็ประมาณไม่ใช่ประมาณนะ1,000
ใช่ 1,000
บาทนะครับ
ใช่
ประมาณนี้เลย
วันธรรมดา700
วันธรรมดา700ถ้าวันท่องเที่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเยอะหน่อยก็
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ คืนละ1,000
คืนละ1,000นะครับ
ต่อห้องนะคะ
ต่อห้องนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นแผนผังนะครับ ก็ติดต่อห้องพักและลานกลางเต็นท์ร้านอาหาร ที่นี่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่จุดป้ายหาดสามพระยานะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาตั้งแต่จุดนี้เลยครับดูกันยาวๆกันเลยนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ ด้านหน้าผมก็จะเป็นแบบแผนที่นะครับของอุทยานเขาสามร้อยยอดที่เราจะไปนะครับมีหลายจุดมากก็นี่แหละฮะ แผนที่โดยคร่าวๆนะครับ แล้วก็เป็นอัตรานะครับของ ค่าธรรมเนียมนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วจะมีภาพ สวยงามแต่ละจุดนะครับนะฮะเขาสามร้อยยอดนะครับก็จะมีเลียงผาด้วยนะเนี่ยท่านผู้ชมถ้ามาฟุกๆก็อาจจะได้เจอเขาสามร้อยยอดนะครับอ่ะ เริ่มกันเลยตั้งแต่ตรงนี้นะครับ หาดสามพระยาอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดสวยจริงๆเราก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้เสร็จ แล้วก็เดินชมวิวกันยาวๆกันเลย ประมาณนี้เลยนะครับเป็นหาดที่เงียบสงบนะฮะแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับเป็นสวนสนนะ ลมพัดได้เย็นสบายมากนะแล้วก็จะมีศาลานะครับให้เรานั่งพักพิงได้นะฮะเห็นไหมแต่ศาลาบางอันก็อาจจะชำรุดก็หาศาลาที่ดูดีๆหน่อยนะครับ นั่นก็จะเป็นโขดหินของ ทางด้านซ้ายมือนะครับส่วนทางด้านขวามือ ก็จะเป็นอย่างทางนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเดินชมความสวยงามทางด้านขวามือของหาดสามพระยาก่อนนะครับ ตรงกันมาเลยนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับ ที่นี่นะครับเป็นหาดที่สวยแล้วก็สะอาดมากๆและเงียบสงบนะสดชื่นมากอะตอนนี้ลมโหสดชื่นมาก และน้ำของทะเลก็ ลงด้วยวันนี้นะฮะเราอาจจะสามารถเดินผ่านช่องทางด้านนู้นได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ทางด้านนี้ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะเจอ มาไหว้นะมาไหว้พระกันก่อน ตรงนี้นะครับ ตรงใกล้ๆเขาเนี่ยครับก็จะมีพระนะครับพระพุทธรูปนะครับ คาถานมัสการพระศรีมหาโพธิ์ตรัสรู้นะครับทางด้านนี้เลยนะครับ สวยงามครับ วันนี้ลมดีมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปทางด้านนี้กันก่อนนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็น หินนะครับภูเขาหินซ้อนกันสวยงามมากเลยครับเนี่ยฮะ ได้ยินเสียงจักจั่นร้องนะครับ ตามโขดหินก็จะมีโพรง นะฮะประมาณนี้เลย ให้ดูกันยาวๆเลยนะครับเนี่ยฮะ มีโพรงเหมือนถ้ำมุดเข้าไปนะครับ แต่ไม่รู้ไปได้ไกลแค่ไหนนะครับแต่เราจะมาดูทางด้านนี้กัน นะครับ โอ้สวยงามมากเลยนะครับ นี่โขดหิน เป็นช่องเป็นถ้ำเลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวดูตรงนี้เป็นถ้ำเลย เข้าไปข้างในนะครับเป็น ซอกเข้าไปข้างในเลยนะครับ ดูนะฮะ เข้าไปข้างในหน่อยมีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นถ้ำนะครับประมาณนี้เลยนะ ข้างในก็ มีช่องมุดเข้าไปอีกหน่อยนะครับแต่ผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับไม่กล้าเข้าไปครับ ออกจากถ้ำมานะครับก็เดิน อ้อมเขาลูกนี้ไปนะครับ ก็จะมีที่นั่งรับลมชมวิวนะครับวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะเจอรูแย้ด้วย นี่รูแย้ โหตรงนี้เหมาะมากหน้ากางเต็นท์นะตรงนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาให้กางหรือเปล่าเราต้องสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ มุมสวยๆถ่ายรูปเยอะมากครับนะท่านผู้ชมนะ ดูกันยาวๆเลย นะครับเดี๋ยวอ้อมเขาลูกนี้กันเลย นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางฝั่งซ้ายมือของหาดสามพระยานะครับทางด้านนี้เลยนะครับ แต่ด้านนี้จะไปไกลหน่อยเดี๋ยวต้องขี่รถพาไปนะครับไปเรื่อยๆนะครับที่เงียบสงบมากนะครับนะฮะมีกางเต็นท์กันตรงนี้นะครับนี่ฮะ ลมเย็นมากเลยครับท่านผู้ชมนะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศเงียบๆมาแนวเชิงครอบครัวนะครับ ลานกางเต็นท์อยู่ทางด้านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านพักนะฮะ เลือกชมกันได้เลยนะครับยาวเลย นะดูกันยาวๆนี่รู้สึกว่ามีนักท่องเที่ยวมาด้วยนะด้านหน้าเนี่ยฮะ ก็จะเป็นถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะมีคนเยอะหน่อยนะครับอันนี้เป็นวันธรรมดาที่ผมมานะประมาณนี้เลย นะครับ นี่ สัมภาระของนักท่องเที่ยวนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวดูกันยาวๆทางด้านนี้เลย สวยงามครับ อุ้ย สะดุดหลุม ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านนี้ก็จะได้เป็นห้องพักด้วยนะฮะ เหมือนด้านหน้ามีสร้างอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างหน้าเขาสร้างอะไรกันนะตามมาดูเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งแบบเรือชาวบ้านนะมาจอดตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นห้องพักรับรองศาลาอะไรสักอย่างนะข้างหน้านู่นนะครับ ยังสร้างก็เพิ่งจะเสร็จใหม่ๆนะฮะ อาจจะยังไม่เปิดใช้บริการนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสุดตรงนี้ ตอนนี้น่าจะเป็นของ ชาวบ้านแล้วนะครับสุดนี่เลยสวยงามครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนครับ สวัสดีครับ